สวัสดีครับ วันนี้เรามาพบกันใน อี พี ที่ ห้าสิบเจ็ด แล้วนะครับ วันนี้เรามีปลามาแบ่งปันให้เพื่อนๆพี่ๆนะครับ เป็นงานคู่ผู้เมียนะครับ มีทั้งคอกธงชาตินะครับ แล้วก็คอกของมัลติคัลเลอร์มาแบ่งปันนะครับ มีทั้งเกรดราคาเบาๆนะครับ แล้วก็เกรดมือใหม่นะครับ มาแบ่งปันให้เพื่อนๆพี่ๆนะครับ ราคาจับต้องได้นะครับสำหรับปลาใน อี พี นี้นะครับ แล้วก็ อี พี นี้นะครับ เราขอแจ้งเพื่อนๆย้ำอีกทีนะครับ ว่าเราไม่มีบริการจัดเก็บปลายทางนะครับ ฝากเพื่อนๆพี่ๆรบกวนข้อนี้ด้วยนะครับ เพราะว่าเพื่อนๆพี่ๆทักมาเรื่องขอเก็บปลายทางหลายท่านนะครับ แล้วก็ค่าขนส่งของเราก็ แปดสิบ บาทเหมือนเดิมนะครับ ต่อท่านต่อกล่องนะครับ แล้วก็ อี พี นี้นะครับ ก็ฝากเพื่อนๆพี่ๆนะครับ กดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ช่องของเราด้วยนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปรับชมคลิปวิดีโอ อี พี ที่ ห้าสิบเจ็ด กันเลยครับ เบอร์หนึ่งนะครับ เป็นงานคู่ผู้เมียนะครับ ทั้งคู่นะครับ body ปลาขนาดไซส์ หนึ่งจุดสี่ ถึง หนึ่งจุดห้า นะครับ ทั้งคู่นะครับ เป็นงานคู่คอกธงชาตินะครับ เพศเมียก็ไข่แน่นๆนะครับ เป็นปลาพร้อมรัดพร้อมเพาะนะครับสำหรับงานคู่ผู้เมียคอกธงชาติเบอร์หนึ่งเบอร์นี้นะครับ นำเบอร์หนึ่งนะครับ ราคา สามศูนย์ศูนย์ นะครับสำหรับงานคู่ผู้เมียคอกธงชาติเบอร์หนึ่งเบอร์นี้นะครับ Number สองนะครับ เป็นงานคู่ผู้เมียนะครับ ทั้งคู่นะครับ ทั้งผู้และเมียนะครับ body ปลาขนาดไซส์ หนึ่งจุดสี่ นะครับ ทั้งคู่นะครับ เป็นปลาคอกธงชาติทั้งคู่นะครับ คู่นี้จะออกไปทางขาวนะครับ น้ำเงินแล้วก็แดงนะครับสำหรับคู่นี้นะครับ Number สองนะครับ ราคา สองศูนย์ศูนย์ นะครับสำหรับงานคู่ผู้เมียคอกธงชาติเบอร์นี้นะครับ เบอร์สามนะครับ เป็นงานคู่ผู้เมียนะครับ ทั้งคู่นะครับ body ขนาดไซส์ หนึ่งจุดสี่ นะครับ ทั้งคู่นะครับ เป็นปลาคอกธงชาติทั้งคู่นะครับ ตัวเมียก็มีไข่นะครับ เป็นปลาพร้อมรัดพร้อมเพาะนะครับสำหรับงานคู่คอกธงชาติเบอร์นี้นะครับ Number สามนะครับ ราคา สามศูนย์ศูนย์ นะครับสำหรับงานคู่ผู้เมียคอกธงชาติเบอร์นี้นะครับ Number สี่นะครับ เป็นงานคู่ผู้เมียนะครับ ทั้งคู่นะครับ body ขนาดไซส์ หนึ่งจุดสี่ นะครับ ทั้งคู่นะครับ เป็นปลาคอกธงชาตินะครับ คู่นี้ก็ตัดเป็นเกรดมือใหม่นะครับสำหรับเพื่อนๆพี่ๆที่กำลังหัดเลี้ยงหัดเพาะนะครับ แนะนำเบอร์นี้นะครับ Number สี่นะครับ ราคา หนึ่งห้าศูนย์ นะครับสำหรับงานคู่ผู้เมียคอกธงชาติเบอร์นี้นะครับ Number ห้านะครับเป็นงานคู่ผู้เมียนะครับทั้งคู่นะครับ body ขนาดไซส์ หนึ่งจุดสี่ ถึง หนึ่งจุดห้า นะครับทั้งคู่นะครับเป็นปลาคอกธงชาติทั้งคู่นะครับเพศเมียก็ท้องใหญ่ๆไข่แน่นๆเลยนะครับสำหรับเพศเมียเบอร์ห้านี้นะครับท้องใหญ่ๆไข่แน่นๆเลยนะครับ Number ห้านะครับงานคู่นะครับราคาสามห้าศูนย์นะครับสำหรับงานคู่ผู้เมียคอกธงชาติเบอร์นี้นะครับ Number หกนะครับเป็นงานคู่ผู้เมียนะครับทั้งคู่นะครับ body ขนาดไซส์ หนึ่งจุดสี่ นะครับทั้งคู่นะครับเป็นปลาคอกธงชาติทั้งคู่นะครับตัวผู้ก็น้ำเงินเข้มนะครับตัวเมียจะถอดสีหน่อยนะครับตื่นแสงตื่นตัวผู้นะครับตัวเมียก็ท้องใหญ่ๆไข่แน่นๆนะครับสำหรับงานคู่ผู้เมียคอกธงชาติเบอร์หกเบอร์นี้นะครับ Number หกนะครับราคาสามห้าศูนย์นะครับสำหรับงานคู่ผู้เมียคอกธงชาติเบอร์นี้นะครับ Number เจ็ดนะครับเป็นงานคู่ผู้เมียนะครับเพศผู้นะครับ body ขนาดไซส์ หนึ่งจุดสี่ นะครับส่วนเพศเมียนะครับ body ขนาดไซส์ หนึ่งจุดสาม นะครับทั้งคู่นะครับเป็นปลาคอกธงชาติทั้งคู่นะครับเพศเมียก็ท้องใหญ่ๆไข่แน่นๆนะครับเป็นปลาพร้อมรัดพร้อมเพาะนะครับ Number เจ็ดนะครับราคาสามห้าศูนย์นะครับสำหรับงานคู่ผู้เมียคอกธงชาติเบอร์นี้นะครับ Number แปดนะครับเป็นงานคู่ผู้เมียนะครับทั้งผู้และเมียนะครับ body ขนาดไซส์ หนึ่งจุดสี่ นะครับทั้งคู่นะครับเป็นปลาคอกธงชาตินะครับเพศเมียก็ท้องใหญ่ๆไข่แน่นๆนะครับเป็นปลาพร้อมรัดพร้อมเพาะนะครับสำหรับงานคู่ผู้เมียคอกธงชาติเบอร์นี้นะครับ Number แปดนะครับราคาสามห้าศูนย์นะครับสำหรับงานคู่ผู้เมียคอกธงชาติเบอร์นี้นะครับ Number เก้านะครับเป็นงานคู่ผู้เมียนะครับทั้งผู้และเมียนะครับ body ขนาดไซส์ หนึ่งจุดสี่ ทั้งคู่นะครับทั้งคู่นะครับเป็นปลาคอกธงชาติทั้งคู่นะครับเพศเมียก็ท้องใหญ่ๆไข่แน่นๆนะครับเป็นปลาพร้อมรัดพร้อมเพาะนะครับสำหรับงานคู่ผู้เมียคอกธงชาติเบอร์นี้นะครับ Number เก้านะครับราคาสามศูนย์ศูนย์นะครับสำหรับงานคู่ผู้เมียคอกธงชาติเบอร์นี้นะครับ Number สิบนะครับเป็นงานคู่ผู้เมียนะครับทั้งคู่นะครับ body ขนาดไซส์ หนึ่งจุดสี่ ทั้งคู่นะครับทั้งคู่นะครับเป็นปลาคอกธงชาติทั้งคู่นะครับเพศเมียก็มีไข่นะครับท้องใหญ่ๆไข่แน่นๆนะครับเป็นปลาพร้อมรัดพร้อมเพาะนะครับสำหรับงานคู่ผู้เมียคอกธงชาติเบอร์นี้นะครับ Number สิบนะครับราคาสองห้าศูนย์นะครับสำหรับงานคู่ผู้เมียคอกธงชาติเบอร์นี้นะครับ Number สิบเอ็ดนะครับเป็นงานคู่ผู้เมียนะครับทั้งคู่นะครับ body ขนาดไซส์ หนึ่งจุดห้า นะครับทั้งคู่นะครับเป็น multicolor ทั้งคู่นะครับคู่นี้เป็นปลาเกตนะครับเป็นปลาพร้อมรัดพร้อมเพาะนะครับเพศเมียก็ท้องใหญ่ๆไข่แน่นๆนะครับเป็นปลาพร้อมรัดพร้อมเพาะนะครับสำหรับงานคู่ผู้เมีย multicolor ปลาเกตคู่นี้นะครับ number สิบเอ็ดนะครับราคาสามร้อยห้าสิบนะครับสำหรับงานคู่ผู้เมีย multicolor พร้อมรัดพร้อมเพาะคู่นี้นะครับ Number สิบสองนะครับเป็นงานคู่ผู้เมียนะครับทั้งผู้และเมียนะครับ body ขนาดไซส์ หนึ่งจุดสี่ ถึง หนึ่งจุดห้า นะครับทั้งคู่นะครับเป็นนีโม่ multicolor นะครับเพศเมียก็ท้องใหญ่ๆไข่แน่นๆนะครับเป็นปลาพร้อมรัดพร้อมเพาะนะครับสำหรับงานคู่ผู้เมียนีโม่ multicolor คู่นี้นะครับ Number สิบสองนะครับราคาสองร้อยห้าสิบนะครับสำหรับงานคู่ผู้เมียนีโม่ multicolor คู่นี้นะครับ Number สิบสามนะครับเป็นงานคู่ผู้เมียนะครับทั้งผู้และเมียนะครับ body ขนาดไซส์ หนึ่งจุดสี่ ถึง หนึ่งจุดห้า นะครับทั้งคู่นะครับจะออกไปทาง Red Galaxy นะครับเป็นเนื้อแดงทั้งคู่นะครับเพศเมียก็ท้องใหญ่ๆไข่แน่นๆนะครับเพศผู้ก็เครื่องใหญ่ๆเนื้อแดงๆเลยนะครับสำหรับงานคู่ผู้เมีย Red Galaxy คู่นี้นะครับ Number สิบสามนะครับราคาสองศูนย์ศูนย์นะครับสำหรับงานคู่ผู้เมีย Red Galaxy คู่นี้นะครับ Number สิบสี่นะครับเป็นงานคู่ผู้เมียนะครับทั้งผู้และเมียนะครับ body ขนาดไซส์ หนึ่งจุดห้า ทั้งคู่นะครับทั้งคู่นะครับเป็น multicolor ทั้งคู่นะครับเพศเมียก็จะออกไปทางเหลืองนะครับไข่แน่นๆนะครับสำหรับเพศเมียนะครับเป็นปลาพร้อมรัดพร้อมเพาะนะครับสำหรับงานคู่ ผู้เมีย multicolor คู่นี้นะครับ Number สิบสี่นะครับราคาสองร้อยห้าสิบนะครับสำหรับงานคู่ผู้เมีย multicolor คู่นี้นะครับ Number สิบห้านะครับเป็นงานคู่ผู้เมียนะครับเพศผู้นะครับ body ขนาดไซส์ หนึ่งจุดห้า นะครับส่วนเพศเมียนะครับ body ขนาดไซส์ หนึ่งจุดสี่ นะครับทั้งคู่นะครับเป็น multicolor ทั้งคู่นะครับคู่นี้ก็ตัดเป็นเกรดมือใหม่นะครับให้เพื่อนๆพี่ๆนำไปหัดเลี้ยงหัดเพาะนะครับสำหรับงานคู่ผู้เมีย multicolor คู่นี้นะครับ Number สิบห้านะครับราคาหนึ่งห้าศูนย์นะครับสำหรับงานคู่ผู้เมีย multicolor คู่นี้นะครับ Number สิบหกนะครับเป็นงานคู่ผู้เมียนะครับเพศผู้นะครับ body ขนาดไซส์ หนึ่งจุดห้า นะครับส่วนเพศเมียนะครับ body ขนาดไซส์ หนึ่งจุดสี่ นะครับทั้งคู่เป็น multicolor ทั้งคู่นะครับคู่นี้ก็จัดเป็นเกรดมือใหม่ให้เพื่อนๆพี่ๆนำไปหัดเลี้ยงหัดเพาะนะครับสำหรับงานคู่ผู้เมีย multicolor คู่นี้นะครับ Number สิบหกนะครับราคาหนึ่งห้าศูนย์นะครับสำหรับงานคู่ผู้เมีย multicolor คู่นี้นะครับ Number สิบเจ็ดนะครับเป็นงานคู่ผู้เมียนะครับ ทั้งคู่นะครับ body ขนาดไซส์ หนึ่งจุดสี่ ถึง หนึ่งจุดห้า นะครับ ทั้งคู่นะครับเป็น multicolor ทั้งคู่นะครับ จะออกไปทาง base ส้มแดงนะครับสำหรับ multicolor งานคู่คู่นี้นะครับ เพศเมียก็ท้องใหญ่ๆไข่แน่นๆนะครับ Number สิบเจ็ดนะครับ งานคู่ผู้เมียนะครับ ราคา หนึ่งแปดศูนย์ นะครับสำหรับงานคู่ผู้เมียเบอร์นี้นะคะ Number สิบแปดนะครับ เป็นงานคู่ผู้เมียนะครับ ทั้งผู้และเมียนะครับ body ขนาดไซส์ หนึ่งจุดสี่ นะครับ ทั้งคู่นะครับ เป็น multicolor base เหลืองทั้งคู่นะครับ ตัวเมียก็ท้องใหญ่ๆไข่แน่นๆนะครับ เป็นปลาพร้อมรัดพร้อมเพาะนะครับสำหรับ multicolor base เหลืองเพศผู้เพศเมียคู่นี้นะครับ Number สิบแปดนะครับ ราคา หนึ่งห้าศูนย์ นะครับสำหรับงานคู่ผู้เมียเบอร์นี้นะครับ Number สิบเก้า นะครับ เป็นงานคู่ผู้เมียนะครับ ทั้งคู่นะครับ body ขนาดไซส์ หนึ่งจุดสี่ ถึง หนึ่งจุดห้า นะครับ ทั้งคู่นะครับ จะออกไปทางนีโม multicolor ทั้งคู่นะครับ คู่นี้ก็เป็นปลาพร้อมรัดพร้อมเพาะนะครับสำหรับงานคู่ผู้เมียคู่นี้นะครับ Number สิบเก้า นะครับ ราคา หนึ่งห้าศูนย์ นะครับสำหรับงานคู่ผู้เมียคู่นี้นะครับ Number ยี่สิบ นะครับ เป็นงานคู่ผู้เมียนะครับ ทั้งผู้และเมียนะครับ body ขนาดไซส์ หนึ่งจุดสี่ ถึง หนึ่งจุดห้า ทั้งคู่นะครับ ทั้งคู่นะครับ เป็น multicolor base เหลืองทั้งคู่นะครับ เพศเมียก็ท้องใหญ่ๆไข่แน่นๆนะครับ เป็นปลาพร้อมรัดพร้อมเพาะนะครับสำหรับงานคู่ผู้เมีย multicolor base เหลืองคู่นี้นะครับ Number ยี่สิบ นะครับ ราคา สองห้าศูนย์ นะครับสำหรับงานคู่ผู้เมีย multicolor คู่นี้นะครับ